นิดนึงเนาะ
อะไร อะไรมีน
ผ่า เอฟ ซี ส้มนะครับป้าดานะ เดี๋ยวเราไปพาช่างไปซื้อของนะ
ที่ชาร์จหายไปหนึ่งนิดหนึ่งประดา
ไปไหน
ที่ชาร์จหายไปหนึ่ง นี่หายไปที่เลยหายไปที่เลย เอาไปไว้ที่เลย
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วครับภารกิจ กับลุงช่างนะรอบนี้นะ ภารกิจลุงช่างนะฮะ ภารกิจลุงช่าง เดี๋ยวไปรับลุงช่างที่ด้านหน้านะครับ ลุงช่างที่ด้านหน้า เดี๋ยวไปซื้อของนะไปซื้อของ นี่นะครับ กำลังเดินทางนะ เอาลุงช่างไปซื้อของสำคัญนะครับไม่ไปไม่ได้นะครับฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้เดินสายมากเดินสาย อันนี้เป็นพลขับนะเป็นพลขับ ก็แบ่งหน้าที่กันทำนะครับแบ่งหน้าที่กันทำ แบ่งหน้าที่กันทำ ทีม งานที่ทำห้องโอมนะฮะก็เยอะนะฮะทำก็แบ่งหน้าที่กันทำนะครับส่วนเอ็มก็ เป็นพลขับนะรอบเมื่อกี้ก็พาย่าชิไปเติมแก๊สไปตลาดนะครับ รอบนี้พาลุงช่างไปซื้อของนะเดี๋ยวยังไม่รู้นะว่าไปที่ไหนนะครับ เรามาจอด standby รอลุงช่างนะฮะ อยู่ร้านมา standby ลุงช่างที่หลังศาลานะครับผม กำลังไปเบิกเงินกับ <laughs> ไปเบิกเงินกับป้าแตนอยู่นะครับ ลุงช่างก็ไม่ได้ถือเงินนะครับเดี๋ยวไปเบิกเงินนะมารอลุ้นกันว่า มารอลุ้นกันว่า ลุงช่างจะพาเราไปซื้อของที่ไหนนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งแชร์ หนึ่งปุ่มอะไรกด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 ให้หมดเลยมีปุ่มอะไรกดให้หมดเลย มีปุ่มยังกดให้เบิร์ดเลยครับผมมาแล้วมาแล้วโอ้โหสองลุงสร้างนะ มาละมาละโอ้ได้เงินละพายกระเป๋ามาละ แอบถ่ายลุงช่างแอบถ่ายลุงช่าง คลิปหลุดคลิปหลุดแอบถ่ายลุงช่าง <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วสิคลิปหลุดแอบถ่ายลุงช่างแอบถ่ายลุงช่างแอบถ่ายลุงช่าง คลิปหลุดแอบถ่ายลุงช่าง <laughs> มาแล้วมาแล้วก็ อัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุด เปลี่ยนแผนนะครับเปลี่ยนแผนกระทันหันหลังจากแอบถ่ายลุงช่างคลิปหลุดลุงช่างแล้ว <laughs> เปลี่ยนแผนกระทันหันนะครับ ก็ได้รับข่าวจากลุงช่างนะเมื่อกี้ ตอนที่ลุงช่างเดินมานะครับหลังจากแอบถ่ายไป ลุงช่างก็เดินมาบอกว่า จะไปซื้อเหล็กนะครับ รถ คันนี้มันใส่เหล็กไม่ได้นะรถลุงเนี่ยมันไม่มีที่ค้ำของพ่อฟื้นนะครับนุ่น จะมี ข้อนะข้อขึ้นใส่เหล็กนะครับนุ่น จะมีข้อขึ้นใส่เหล็ก ก็เดี๋ยวเอาคันนั้นไปซื้อนะครับลุงก็จะไปกับป๋าฟื้นนะครับ ก็เปลี่ยนแผนนะเปลี่ยนแผนกันครับ หลังจากไปเบิกเงินกับป้าสวนผักแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปกับ พ่อฟื้นนะครับไปกับพ่อฟื้น ก็เป็นกำลังใจให้ลุงช่างนะเป็นกำลังใจให้ลุงช่าง กับพ่อฟื้นนะครับผม เอารถมาจอด รถมาจอดนะฮะรอ standby นะ อ่ะมาถึงหน้างานนะมาถึงหน้างานนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้
มาไปครับ
ทีมงาน ทีมงานเทวดา
<laughs>
<laughs> อันนี้จะก็
แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้
หาข่าวอยู่
เอาตลอด
โอ้ สิแล้วตัวเนี่ย งานเข้มแข็งนะฮะ นำทีมโดยบ่าวบ้านนาบ่าวมืด จิโก้นะ
ยังจ่ายยังต้องเอาซื้อเราเสร็จก่อน
<laughs> ยืนอยู่นอก ยืนอยู่นอกยืนอยู่นอก
อย่างเราจะเสียค่ะ
แต่ว่าอย่าชี้นี่นะ แบ่งตรงน้ำอีกแล้ว
จะภาพมาแล้วดิ
แกล้งเพลอว่าเป็นแกล้งเพลอแบบ
แข่งเทวดาเทวดา
แกงเทวดาเฮ็ดกับเขาแล้วไป เฮ็ดกับเขาแล้วไป อ๋อโอเค
เจ้าเด้อเจ้าเด้อ คอยเกือบถือจมมาด้วยนี่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ให้ผมล่ำน้ำบ่
เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ผมไม่เลี้ยวแล้วนะ
สองหนุ่ม
เอาบ่ให้ผมรับน้ำบ่
อยู่ด้วยกันใช่ไหมสองหนุ่มเนี่ย
เอาย่าชีไปยังสนะ
เห็นเห็นรถอยู่เมื่อคืน <laughs> เมื่อ
โอ้ยมือนี่มาเร็วกว่าหมูเด้ มือนี่มาเร็วกว่าหมูเด้มือนี่น่ะ
มาเร็ว
มาเร็ว เฮ้ยเฮ้ยไอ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 เอาซ่องร่มได้หำ
ฮะ
ซ่องร่มได้ฮะ
สองลม
เออ
จะสองลมก็ใส่เอ
เออจะดูอากาศ
เอาอีกมาใส่เอาเอาตัดเล็กมาใส่ ไว้ถึงวะนี่
นี่ครับ
เฮ้ย
อัปเดตนะอัปเดตห้องนะ
แต่ก็มาเถียง เอาเล็กยาวเลยยัง
หลังจากเราไป
เอาเล็กเอาเล็กสองดีวะ
ตลาดมานะครับผม
เอาเอาเล็กฝังลง
อีกสอง
เอาเอาหินเกียร์มาตัดว้ายมาตัดจากไหนเหล็กพอดีเลยนี่
สั่งเลยพี่สั่งเลย
เอาว่างไปโลดเอาเหล็กแปะคางก็เอาเนี่ยเอามาแปะคางเหล็กนี่ยิ่ง เราปูดโอ๊ต
เอาแล้วแต่เบิ่งท่านผมดอก
อ่าเห็นไหมเราสั่งแล้วนะเราสั่งแล้วต้องทำนะ
ผมเฮ้ยผมเป็น
ดูเวลาสั่งงานหน้าเขาจะเคร่งเครียดกว่านี้งานก็ไม่ทำเสื้อก็ขาดนะ
ผมเป็นลูกน้องเนาะ
เอาปรับให้มันเสมอกันนะนะ
แต่ก็หาว่าบ่เชื่อผู้นั้นเชื่อผู้นี้อีก ผมมีเชื่อคนง่ายอยู่
ปรับให้มันเสมอกันนะนะให้มันเรียบเรียบให้งามๆ
เมื่อวาน เมื่อวานนี่ฟ้าวแล่นเลยเมื่อวานนี่
แปะคางนี้
ได้ยินได้ยินว่าลุงบ่เฮ็ดสักฟ้าวแล่นแล้วไว้
<laughs> นิสัย
แล้วก็ไม่ไม่ถามไม่โทรบอกไม่โทรถามด้วย
บอบอโทรถามเลย
ว้ายบุญเลยมาแต่ลาก๋วยเตี๋ยวบุญ
โอ้ยพ่นมามาหอดอีหยังก่อนมา เอ้ามันคือบ่พากันก็อิดถูกปะ
นะ ผมแม่นว่าเกือบจุดจมจมเลยตัวนี้เนาะ
จมแล้ว
วาย อย่าชี้เลย
จมตั้งเมื่อวานแล้ว จ้าชีเลยแก้ตัวว่า บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังไดซั่นน่ะ
ลูกชายเขาเนาะเขาก็ต้องแก้ตัวให้ลูกชายเขาก่อน
โอ้มาแก้ตัวลูกชายเพิ่น
พระเอก เอ็ม วี
ลองบ่แก้ตัวเบิ่งที่ล่ะเจ้าของจะถือได้แล้ว ผมบ่รู้แล้วผมเฮ็ดตามคำสั่งเนาะฟ้าวแล่นนี้แล้วผม
โอ้สวยมากนะอัปเดตห้องน้องโอมนะ
เชื่อผมบ่มักนี้
สวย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  กว้างนะกว้างมากเลย
ว่างครับ
อืม
กินงานแล่นหนีเนาะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ เอฟ ซี มานะฮะ
คนอุดรคนอุดรไม่ต้องพูดถึงคนอุดร
ผมคนทุกที่นะครับ
ฮะ
ผมคนทุกที่
ก็ทุกที่
โอ้ยทีเข้ามาก็
แซงเหรอ
ผมคนทุก
โอ้
แซง
ที่ครับ
พูดกวนเขาอยู่แล้ว
ใกล้เสร็จกันแล้วบอก
ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วแต่ความจริงจะเสร็จตั้งนานแล้วแต่พี่ชิดเขาไม่ค่อยทำงานครับผม
นั่น เอานายเนี่ย
เอาอะไรเนี่ย
ความจริงมันต้องเสร็จไวกว่านี้นะ
ได้หนาเขาได้หนาก็มูอีกแล้ว
เอ๊ะอยู่บ้านไหนครับ
พาลูกชายมาแก้บน
อยู่บ้านไหนครับ
เขาอยู่อำเภอเมือง
อืมอ๋อลูกไส้ผู้สูงขาวๆนะบ่
เออเพิ่นเพิ่นมาแก้บนเพิ่นเปิดร้านนวดแผนไทยบัดนี้ลูกค้าเขาหลายเขาเขามาช่วงนั้นน่ะ
อืม ครับผม
บัดนี้เขาเปิดขยายออกอีก
อยู่หม่องใดครับอยู่หม่องใดจะเป็นนวด
อยู่อยู่ดุสเซลดอร์ฟอยู่เยอรมัน
ดูเซลดอฟ
เออใช่
ดูเซลดอฟ
โอ้ยหมายถึงว่าอยู่อุดร
พี่ตาแม่
นึกว่าอยู่ข้างน้องมาจักด้วย
หมายถึงว่าอยู่ข้างน้องประจักษ์ก่อนจะเป็นนวด
พี่ตาแม่อยู่ดอน
ร้านนวดหน้า
ร้านนวดนี่เราเราถามหาอยู่หม่องใดแล้วเนี่ย
น้ำหน้า ร้านนวดหน้าบานเลย
เมืองสุรินทร์แต่บ่มีแล้ว
ของมักมันพร้อม
<laughs> ของมา
ของมักมันพร้อมเนี่ย
โอ้ เพื่อนถามพูดถึงร้านนวดหน้าบานเลยอ่ะ
กำลังชงเลยเนาะ ตัดบทไปเยอรมันเรียบร้อยเลย
เป็นว่าสามร้อยค่าเครื่องบินหมื่นกว่า
<laughs>
โอ้เยอรมันนี่ก็แพงนะพี่นะหลายหมื่นนะ
หลายหลายหลาย
เบิ่งของพวกเจ้าน่ะ
ช่องนี้
แต่แต่เฮาแต่เฮาบ่เคยคอมเมนต์ เอาเอาดู